เศรษฐี
มีลูกๆเข้าไปข้างในไม่ใช่ธรรมดา
มาจู รุต ถามว่าพิธีนี้เรียกพิธีอะไรครับอาจารย์ที่กำลังทำนะครับ
อะไรค่ะคุณเป็นยังไงนะคะค่ะ
นะเรียกว่า
พันหนึ่งเนาะเดี๋ยวรบกวนพิมพ์ชื่อนามสกุลแล้วก็วันเกิด
พิธีครอบหม้อ พิธีครอบหม้อเป็นศาสตร์ภูมิปัญญาโบราณ
ให้คุณเป็นสั่ง
ที่คนโบราณ
พิมพ์แล้วลงชื่อนามสกุลวันเดือนปี
นะใช้ ในการ
ครูเป็นว่ามีเงินเหรียญ
เอามาดูแลและ
เอาบาทหนึ่ง
แก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง ตา
ไม่รู้เจอกันก็มีอยู่ทีนี้เอาไปใส่
การมอง ทัศนวิสัย
เอาไปวานรถ
นะถ้าชาวบ้านเรียกว่า
เอาไปวานเอาไปโปรย
การตัดต้อ ศาสตร์ตัดต้อ
เป็นเอาไปโปรยแล้วหมดแล้วเนาะ
อาจารย์ได้รับการถ่ายทอดจากหลวงพ่อจิตตกาโร
กลับระบบ 1 บาทก็เอาทำบุญเสาศาลาเด้อ ค่ะแล้วก็ทั้งหมดนั่นแหละไม่ใช่ 1 บาท
ท่าน ประสิทธิ์วิชาให้ซึ่งหลวงพ่อจิตตกาโรเนี่ย ท่านสืบทอดมาจาก หลวงปู่นูนวัดเนินหอมอำเภอเมืองปราจีนบุรี นะ
ไม่รู้อาจารย์ได้
ศาสตร์การครอบหม้อเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องของตาอย่างเดียว ไม่ใช่เรื่องของสายตาหรือตาต้ออะไรอย่างที่
อธิษฐานจิตเอาเลยค่ะลา
ชาวบ้านเข้าใจกันพระอาจารย์ท่าน บอกว่า
ไม่ลอยเลย
เคยมีลูกศิษย์คนหนึ่ง นะ
มันต้องเสริมบ้างถ้าเราไม่ออกเลย
ประกาศขายที่ ขายกี่ปี
เป็นได้ทั้งหมด
3-4 ปียังไงก็ ไม่ออกไม่ขายไม่ได้
แต่เราอาจจะไม่ได้ทุกเดือนหน้าฝน
ชีวิตมันก็ลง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 นะขาลง
ถ้าศาลาเสร็จก็จะ
ก็เลยให้ขอให้หลวงพ่อช่วยครอบหม้อให้ปรากฏว่า2 วันหลังจากนั้น มีคนมาซื้อที่
ที่เท่าไหร่เดือนอะไรพศอะไร
ได้ราคาที่ดี ท่านบอกว่าเนี่ยการครอบหม้อไม่ใช่เรื่องของตาอย่างเดียวเพราะว่า
โอเคค่ะเข้าไปทำนะคะ
เท่าที่อาจารย์สังเกตหลายคนนะฮะ บางคนเขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องตา แต่เขาก็ทำอยากทำปรากฏว่าเหมือนเขา เบาตัวเบาโล่งบางคนมึนหัวหนักตึ้ง บางคนเนี่ยเจ็บเนื้อเจ็บตัวพอทำแล้วก็คลาย นะซึ่งอาจารย์ก็ถามหลวงพ่อว่า จากที่ผมสังเกตว่าคาถา ของการครอบหม้อเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับดวงตาเลย เพราะอาจารย์แปลภาษาบาลีได้ นะภาษาบาลีหรือคาถาเนี่ยเราเรียนบาลีมาเนี่ย ตามหลักบาลีไวยากรณ์นะอาจารย์เรียนเรื่องนี้มาก็เลย แล้วก็บทคาถาที่ใช้ในการครอบหม้อเนี่ย มันเป็นคาถา ที่ หลายคนสวดเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วแต่มันเขาเอามาใช้แบบ ในทริคในศาสตร์นี้โดยเฉพาะมันไม่เกี่ยวกับการดวงตา ก็เลยถามพระอาจารย์ว่า เอ๊ะ มันเกี่ยวกับการเคล็ดวิธีนี้เป็นเรื่องของการตัดเวรตัดกรรมได้ไหม พระอาจารย์บอกได้ เสริม เปิด ความรู้สึกเป็นยังไงก่อน
อันนี้ก็คือ
เบาดีค่ะ
พี่ก็โอนทำบุญเลยอาจารย์ไปข้าง
อืม
เบาดีค่ะ
นอก
มันมีความรู้สึกยังไงตอนที่ก่อนทำขณะทำแล้วก็หลังทำ
ก่อนทำก็ยังปวดตามเนื้อตามตัวค่ะ
ทำบุญไปเลย
พอทำแล้วก็เบา
อันนี้ก็
เบาตัว
ท่านให้
อืม
<chuckles> เบาตัวดีค่ะ
ให้ไปเลยแล้ว
อ๋อ เบากี่เปอร์เซ็นต์
พอเสร็จก็คือตรงเนี้ยแล้วเราก็ไปที่
90% ค่ะ
เฮ้ย
เสียง
อือ
แต่ท่านชอบกำไรก็
เฮ้ย อะไรมันจะ
แล้วก็
ไวปานกามนิตหนุ่ม
แต่ว่าเราก็รู้วิธีการ
<chuckles>
<laughs>
ดีค่ะเบาตัว
เฮ้ย
เขาไม่ว่าคำใหญ่มาก
หายปวดขา
เออ
ค่ะ
อ๋อปวดขาอยู่
ใช่ หนูเป็นเส้น เหมือนเป็นรองช้ำอะค่ะ ตรงขาอะ
ต้องได้วิชากลับไปด้วย
มันยังปวดอยู่ แต่ว่าอันเนี้ยมาเนี่ย คือพอนั่นแล้วก็มันหายปวดเลยค่ะ
อืมยังไม่ได้เป่าเลยนะ
มันเบา
โอ้โ
<chuckles>
ยังไม่ได้ทำอะไร
ห
มันเบาดีอะค่ะ
เลยอ่ะ เออ